โอเค พอดีไหม พอดีนะ เฮ้ย สวย เฮ้ย สวย โอเค ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอ่อ The Golf Club สองพันสิบเก้า Featuring พี จี เอ Tour นะครับ ใน episode ที่สองนะครับ อ่า จากครั้งก่อนนะครับ ที่เราจบอันดับที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบ ใช่ไหมครับ ในรายการแรก แล้วเราก็มีสิทธิ์เข้ามาคัดเลือกแข่งต่อนะครับ ในรายการที่สองนะครับ แต่ในรายการที่สองเนี่ย เราจะไม่ต้องแข่งสนามเดียวครับ เราจะต้องเก็บแต้มในแต่ละ อีเวนต์ อีเวนต์เนี่ย เพื่อให้เรามีคุณค่าเพียงพอนะครับ ต่อการถูกคัดเลือกเข้าไปแข่งในรายการ พี จี เอ Tour นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะผมไปเล่นมาสัก สองสาม อีเวนต์ละ แต่ว่าเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ก็เลยทำให้ต้องอัดใหม่นะครับ ซึ่งอีเวนต์ที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นอีเวนต์ที่สี่ของรายการที่สองนะครับ ก็ยังอยู่ในเส้นทางของการคัดเลือกตัวเพื่อไปแข่งขัน พี จี เอ Tour นะครับ โดยหวังว่าสนามนี้เนี่ยเราก็จะเก็บแต้มนะครับ ให้เราอยู่อันดับ top สิบ หรือว่าอยู่ที่หนึ่งได้นะครับ ซึ่งยิ่งเราได้ rank สูงในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับ ทำให้เราสามารถไปตกแต่งพวก เอ่อ ชุดเสื้อผ้าเราได้นะครับ แล้วก็ถุงมือ แล้วก็ เอ่อ อุปกรณ์ golf ต่างๆนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ นี่ผมได้แต่งตัวใหม่ด้วยนะ เท่าที่เห็นเมื่อกี้เห็นไหม แต่งเป็นชุดเหมือนวัวเลย <laughs> ไปดูครับว่าสนามนี้เนี่ยเราจะเก็บที่หนึ่งมาได้ไหมนะครับ โห อันนี้ที่หนึ่งร่วมนะครับ ที่หนึ่งร่วมสกอร์ลบห้า มันยังไงกันนะครับ แต่ถ้าเราชนะได้ลบหกขึ้นมาเนี่ย เราก็จะชนะสี่คนนี้ได้เลยนะครับ ได้ประกาศศักดา
Hello and welcome to our coverage of the Lighthouse Open.
Lighthouse Open
My name is Luke Elvey, and my co-commentator is John McCabe.
เออ ผม ลืมบอกไปว่า พอเราเริ่มเล่น
Thank you, Luke. Uh,
career มา เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
uh, let's talk about this. To uh,
ยิ่งแต่ละสนามที่เราพบ เจอเนี่ย มันก็จะยิ่งมีความยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
that web dot Championship.
แล้วก็จะมี
Uh, and from there, who knows where that will lead them.
ความเอกลักษณ์ที่ แตกต่างกันไป
Yes, a solid start to the season.
สนามนี้นี่
Had some really sound performances out of the gate, which has helped them
อยู่ติด ทะเลเลยคิดว่าเรา คงได้เจอ น้ำอีกเรื่อยๆครับ
position themselves well.
แต่เฟ อร์เวย์ค่อนข้างกว้าง
Obviously, in goal to qualify for P G A Tour on the table.
นะและหญ้า สูงพอสมควร
Thanks, Luke. We'll uh, talk to you later on. All kinds of possibilities ahead here, folks.
โอเค
Looking forward to it.
โอ้สนามสวยมากครับ สมชื่อ Lighthouse นะครับ ประภาคาร อันนี้ สนามนี้ผมเริ่มกังวลแล้วว่าถ้าผมตีออกซ้ายทีขวาทีขึ้นมาเนี่ย
And I think you'll like that.
ผมต้องไปติดแงกอยู่ในหญ้านั้นแน่เลย พาห้าไกลด้วยนะครับ เราตีไม่ถึง ปกติพาห้าเราเนี่ยเราจะตีสองออนลุ้นอีเกิลได้เลยนะครับ แต่สนามนี้พาห้าค่อนข้างไกล ครับ ต้องจำเป็น
And uh, I think he's gonna like that.
ต้อง ต้องวางช็อตสามนะครับ ไว้หน้ากรีนแล้วก็มาพัตต์อีเกิล โอเค ขึ้นเนินด้วย อันนี้น่าจะพอดีนะ ระยะ ปกติผมจะเลือกเหล็กให้ มันอยู่หน้าจุดตกหลุม
Nothing wrong with that.
นิดหน่อยนะครับเอ้ย
This putt's for birdie.
มาตกหน้าหลุมนิดหน่อย แต่ว่าเนี้ยเนื่องจากมันทวนลมด้วย และขึ้นเนินด้วยก็เลยเลือกเหล็กนี้มาครับ นี้ลายไม่เร็วมากนะครับ ลายซ้าย เราจะพัดเบาๆ เอ๊ะ ไม่เร็วแล้วนะ โอ้โห
Oh my goodness, that was close.
เลยไปไกล
And this putt is for par.
เฮ้ยผมโดนหลอกเหรอคุณ นี้พัด
Oh my goodness, that was uh,
เอ้า โบกี้ด้วย
very close. And this putt is for bogey.
เฮ้ยสนามนี้มันยังไง คุณเห็นเหมือนผมใช่ไหม เมื่อกี้ลายไม่เร็วมากเลยนะ แต่ทำไมมัน
It's starting to get a
ทำไม ไม่พอ สี่ร้อยห้าสิบหลาพาสี่ โห ไกลนะเนี่ย โห คุณดูต้นไม้ข้างๆนั้นสิ อย่าตี ตีให้ตรงเถอะ อย่าฉลับไปซ้ายทีขวาทีเลย เออ ยังตรงได้อยู่ ถ้าไม่ ตรงขึ้นมานะ
This shot's looking promising.
มีดราม่าแน่ๆ พูดเลย
And about a hundred forty yards.
หวังว่ามันจะบั๊มเนินพอดีนะ เราวิ่งถึงธงได้ เป็นยังไงดูสิ
Going
ผลลัพธ์
yard.
บั๊มเนิน ขึ้น ขึ้นกรีนไหม ไม่ขึ้น โอ้โห เอาไหลไปไหนเนี่ย
Poor approach shot there.
ก็เป็นปัญหาที่เราต้องทยอยแก้กันไปนะครับ หลบแล้วกัน เฮ้ย ไม่ขึ้นกรีนด้วยเหรอ พัดแล้วอย่างเงี้ย ไม่สนใจละ มีขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินจนถึงหลุมเลย ไปขวา โอเค เดี๋ยวทันไหม ไม่ทัน
Oh, that was so, so close. This putt's looking
เริ่มไม่ใช่ละ เก็บโบกี้สองหลุมละ
feet.
สนามนี้มันต้องมีอะไรแล้วแหละ ตอนเนี้ย
And it looks like he uh, moved down in the rankings after that hole.
เฮ้ย ที่หนึ่งลบหกแล้วเหรอ
Let's see how this tee shot goes.
อันนี้ตามสเต็ปเรานะครับ ก็คือเมื่อหลุมอยู่ต่ำกว่า tee off นะครับ เราก็จะลดเหล็กลงมา ประกอบกับ เอ่อ มีลมที่ทิศทางตามลมนะครับ พอดีไหม พอดีนะ เฮ้ย สวย
Pretty good.
เฮ้ย สวย เฮ้ย โอ้ย เกือบโฮอินวัน โอ้ยถ้าโฮนี่ได้
And
ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย
the cut.
โอเค ต้อง ต้องเบอร์ดี้แล้วแหละ ต้องเบอร์ดี้แหละ คือใกล้ขนาดนี้แหละ ถ้าไม่ได้เบอร์ดี้หลุมเมื่อกี้นี่คือเลิกเล่นแล้วนะ เล็งตรงนี้แล้วกัน ป้องกัน แต่ก็ไม่อยากเข้า rough นะหลุมเนี้ย หวังว่าเราจะตีตรงนะครับ โอ้โห ออกขวาชัดเจน แล้วลมพาไปทางขวาด้วย
Gonna find that short
ขอจะโดน rough ก็พอ เฮ้ย ไหลสวย ไหลลงไปเลย พันไปให้โดนกรีนนะครับ เอ้ย บัมหน้ากรีน แล้วก็ให้มันพอดีกับระยะธง เฮ้ย สวยปะวะ อุ้ย ก็เหมือนจะบัมอะแต่ว่ามันตก ตกไกลไปนะครับ ตกใกล้ธงเกินไป อะไรครับ ขอใกล้หลุมก็พออันนี้ ถึงไหม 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 เอ้า ลงครับ ไม่ ไม่ใช่แค่ถึงครับ
My,
ลงครับ
that was very long putt.
โอ้โห เบอร์ดี้เฉย <coughs> สนามนี้เขาตีกันเกียนเดอร์เนี่ย โหดจริงๆ นี่ซ้ายข้างหน้าน่ากลัวนะครับ คอนเซปต์เราแฟร์เวย์เหมือนเดิม ไป นี่คนดูดูกันใกล้มาก ตื่นเต้นนะครับ ชีวิตจริงเนี่ย
Fairway.
โอเค ยังแฟร์เวย์อยู่ คุณดูยากแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะว่า <laughs> ที่ผมกังวลมาตั้งแต่เริ่มเนี่ย อย่าเข้าไปตรงนั้นเชียวนะครับ อย่าตกทรายนะ โอเค perfect ด้วย bump ไป bump ไหลลงไหม ไหลลงไหม อ้าว แล้วข้างหน้าลงเนินด้วย เผื่อประมาณนี้แล้วกัน
Oh.
ไม่พอ เก็บพาไปครับ
And that par putt will drop. And after that hole, he will stick.
หลุมนี้เอาไงดีครับ พาห้า เราจะสู้เราจะวาง แต่ว่ามันอยู่ต่ำกว่ากรีนอยู่นะ อยากสู้ว่ะ เอานะ เอ้ย เนื่องจากข้างหน้ามันอยู่ต่ำนะครับ ทำให้ลูกเรามีโอกาสถึงแฟร์เวย์ตรงนั้นได้ แล้วผมอยากสู้ด้วย ขอแค่ไม่ตกทรายก็พอครับ มาครับ ถึงไม่ถึง เอ้า ถึงไม่ถึง
We'll
เอ้ย ถึงเหลือๆเลยอ่ะ โอ้ยไง ต้องขอบคุณตัวเองนะครับที่เลือกสู้ นะครับ
Here, two hundred twenty.
มีรถมาเหล็กเดียวก็พอ เพราะว่าอยู่หน้ากรีนด้วย แล้วก็ตามลม หวังว่าจะถึงนะครับ มาลุ้นกัน ถ้าถึงได้ก็อีเกิลได้อะเอาดิ เฮ้ย perfect ทั้งหมดเลยอะ
Three iron.
เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย โอ้ย เกือบถึงนะครับ แต่ถ้าเรา เลือกไฮบริดก็คือมันน่าจะเลยแน่นอน
And missing the approach on that.
โอ้ย
And I think he will.
การเก็บ เบอร์ดี้ที่ใกล้ธงมากๆ
This one's for birdie.
ไม่มีลายด้วย อ้าว เบอร์ดี้นิ่มๆเลยหลุมเนี้ย
And our leader sitting on top of the scoreboard here with a round of seven under.
อ่า ลบ หนึ่งแล้วโอ้ที่หนึ่งลบเจ็ดแล้วว่ะ
Sitting up the par four tee off.
เราโดน หลอกใช่ไหมเนี่ย เรา เรายากขึ้นเรื่อยๆในการเป็นที่หนึ่ง สนามมันแกล้งเราหรือเปล่าครับ นี่ห้ามตกทรายเลย โอเค หลุมนี้จริงๆไม่ต้องใช้หัวไม้หนึ่งก็ได้ครับขอแค่เราอยู่ใกล้ทางซ้ายก็พอ
hundred twenty yards out.
โห สวยเลยอ่ะ เฮ้ย จะถึงไหมเนี่ย ขึ้นเนินได้ไหม ขึ้นเนินไปไม่ได้ อื้อหือ
And that approach is safely
มันมายากตรง นี้แหละครับ
on the green, but a uh, whole lot of work to do for that next.
โอ้โห ผมชิปเถอะอย่างเงี้ย ไปแล้วอันเนี้ย ชิปนะครับ โอ้โห แต่ลายไม่ได้เลย
For the par.
หลุมเมื่อกี้ถ้าพัดเนี่ยบีดาม่าแน่ ประมาณนี้ ลงไหม
And it just, just misses.
เอาเผื่อเยอะไปแล้วมาพัดแรงด้วย โอ้ยลายซ้ายว่ะ โอ้ กลับมาโบกี้อีก ครั้งอีเวนพายอีกครั้ง
He's gonna drop it. And after that hole, he will go up to even par.
นี่เราอยู่หลุมเจ็ด โอ้โห เราต้องทำลบแปดแล้วที่หนึ่ง เฮ้ยบอทมันเก่งไปไหมเนี่ย
Find a full tee up.
ความสูงพอๆกันนะครับ ไม่ต้องลดเหล็กเพิ่มเหล็กเยอะ อื ม
Here's the three wood.
โอเค บัมเนินไป บัมเนิน แล้วก็กิ้งไปหาธง ไหลลงมา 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 ไหลลงมาหาธง เออ โอ้
Nice shot. I think you'll like that.
เบอร์ดี้มาเสิร์ฟแล้ว ครับ
Just about a four-footer.
เมื่อกี้มันขึ้น achievement ว่าอะไรวะ
Birdie.
กริปเหรอครับ จริงๆในการเล่น golf มันจะมีวงกริปอยู่ครับ
Right direction
ก็คือวงที่
on the leaderboard after that hole.
วงที่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่ซีเรียสเรื่อง golf มาเนี่ย เขาจะตีไปแล้วก็
Okay, and on to the ninth.
ถ้าถึงวงนั้นเนี่ย เราก็จะ assume ว่าเราสามารถเก็บลูกได้เลยครับ ก็คือถือว่าพัดลงแน่นอน แต่ว่าในการแข่งจริงอะเราจะไม่มีกิฟต์ครับ เราจะต้องพัด ไม่ว่าจะพัดใกล้แค่ไหนเนี่ยก็ต้องพัดให้ลงนะครับ ตอนนี้เราถือว่าเรายังโชคดีมากนะครับ ที่เรายังไม่ตีไปติดไอ้หญ้าสูงๆพวกนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ
Short stuff. And about a hundred sixty yards still.
ผมก็หวังว่าเราจะไม่ ขอไม่มีสักครั้งอะที่จะต้องไปติดตรงนั้นอะไม่งั้นเราก็อดที่หนึ่งแน่นอน ระยะพอดีไม่น่ามีปัญหา
Looks like a seven iron.
โอ้สวย จัดสวยจัด สวยจัด
This is headed toward the green.
ตกตรงหน้าธงนะ มันจะหยุดพอดี เฮ้ย เฮ้ย แล้วเนินที แล้วทีอย่างนี้เนินไม่ช่วยวะ ขวาประมาณนี้เลย ให้หลุมหนึ่งเลย เฮ้ย พัดไม่ตรง โอ้ย พัดไม่ตรง
Ooh, and, uh, just doesn't want
โอ้โห
and eleven.
ลงไป โอ้ย ยังดีที่พาได้
Draw. And Luke is getting pretty close to it.
เป็น โอกาสให้เราอีเกิลไหม นะผมจะตีให้มัน ออกไปทางซ้ายนะครับหลุมเนี้ย
Thanks, Luke.
เพราะว่าแฟร์เวย์มันเลี้ยวไปทางซ้าย เอ
Oh, looks like he's got a little draw on this shot.
อ ตามแผนไหมนี่
Well, this is a close one. It could end up, uh, in the fairway.
โอ้สวยแล้วนะ เอ๊ะ หยุดที่ลาฟแน่เลย อ้าว นี่ไงคุณลาฟที่ผมพูดถึง <laughs> มันเข้ามาแล้ว โอ้โห จะไปยังไงต่อเนี่ย ยากเลยคราวเนี้ย โอ้โห ต้องทำได้แค่วางหน้ากรีนแล้วครับ เราอย่าโลภครับเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราเลือกเหล็กที่ไกลกว่านี้มันอาจจะทำให้เราไม่พ้นตัวหญ้าตรงนี้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ฟอปน่าจะได้นะ ตรงนี้ถ้าเราเลือกตีฟอปน่าจะสวยอยู่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันแรงไปไหมนี่ โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สนามเล่นเราอีกแล้ว โอเค ขอไปใกล้ๆไปพาก็พอ อันนี้ พัดพายังไกลไปเลยครับอันเนี้ย
Feet away.
ลงเนินเหมือนเดิม ผมเผื่อหลุมหนึ่ง ลงไป
Ooh,
เอาปากหลุม
that was, uh, that was very close. And this one is for the
โอ้ย เราเก็บโบกี้แล้วเหรอเนี่ย
And after that hole, he will go.
เผื่อทางซ้ายนะ เฮ้ย ข้างหน้ามันมีไอด้วย น้ำพุร้อนป่ะเนี่ย หรือว่าไอทะเล สวยมากนะครับ
Going with the seven iron on this one.
แล้วถึงเราตีไม่ดียังไงก็ได้ชมสนามสวยนะครับ โอ้โห นั่นไง
And missing the approach on that one. Pretty sure the wind, uh, was the reason behind that.
ไม่ออนด้วย โอเค เบาๆ ไป โอ้โห confirm ที่พานะครับ
And now let's take a look at the leaderboard. And after that,
นี่ครับ ทางซ้ายมีบ้านพักด้วยนะครับ เหมือนสนามที่ไทย นะครับ
Sand deck is heading
ก็สนาม
the fairway.
golf จะเป็นเหมือนรีสอร์ทไปในตัวนะครับ ก็จะมีบ้านพักอยู่ด้วย ผมไม่รู้ว่าใครพัก นะครับไม่รู้ว่าไม่กลัวลูก
And a hundred sixty-five yards out.
golf กันหรือไง เพราะคนไม่ได้มีแต่คนตีเก่งนะครับ ไปตี golf เนี่ย มองว่าเหล็กนี้จะน่าจะระยะพอดี
Looks like a seven iron.
เมื่อคำนวณจากระยะตกน่าจะพอดีนะครับ เฮ้ย ตกหน้าหลุมสวยเลย ไม่วิ่งด้วย วิ่งไหม วิ่งอะ
About twenty-one feet.
อืม ยังวิ่งไม่มาก พอไปได้อยู่ครับ ไหลขวา ขึ้นเนิน โอเค พอไหม ไม่พอ
Ooh, unfortunate.
พาไป เอ้า พาก็ไม่ได้เฮ้ย
Ooh, that was very close. And this one's about two feet from the cut.
ดราม่าอีกแล้วหลุมเนี้ย เฮ้ย ผม
And unfortunately,
เราต้องเก็บเบอร์ดี้เพิ่ม ไม่ใช่เก็บ
down in the standings after that one.
โบกี้ โอ้ที่เก้าสิบเจ็ดแล้ว คุณ
Next hole we have before us is a par three. Let's see what happens.
อืม อันนี้ยาก ยากเลยครับ อันเนี้ยยาก พูดเลยยาก ต้องหวังให้ sand wedge เนี่ยถึงเท่านั้น ถ้าเราเลือก pitching เนี่ยคือเลยแน่นอน อะไร ด้วยลมด้วยอะไรด้วยแล้วเนี่ย โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ตัดสินใจยากมาก พูดจริงๆ เราต้องตีตรงด้วยนะ ตกซ้าย ซ้ายเนี่ยคือตกน้ำแน่นอน ไปครับ โอ้ยังดีออกขวาหน่อยนึง แต่ถึงไหมเนี่ย ถึงไหม ถึงไหม ถึง ถึงเถอะ โอ้ย รอดตายครับ รอดตายแล้วเราเนี่ย
Well, the approach did find the
<laughs> หลุมนี้ ไม่เอาอะไรมาก เอาแค่รอดก็ พอ
but, uh, quite a long distance putt ahead.
โอเค รอดตายมาปอดหนึ่งนะครับ เราต้องทำแต้มนี้ให้ได้ หลุมนี้ได้เบอร์ดี้ถือเป็นกำไรมากๆ ลงไหม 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 เอ้ย ไม่ถึง
Ooh, that looks good.
เอ้ย เผื่อเยอะไปอีกแล้ว
This putt's about three feet away.
และหลุมนี้ได้พาก็บุญแล้ว จริงๆ จากช็อตแรกที่เราตีมาเนี่ย ระยะไม่ปลอดภัย เลย
A plus one on the day at that hole.
นี้บวก หนึ่ง
And now the fourteenth hole.
เรายังบวกหนึ่งอยู่ วันนี้พาสี่ไกลอีกแล้ว โอเค โหหลุมซ้าย ทางซ้ายนี่ ทรายบ่อเบ้อเร่อเลย
And that was quite a display of power there.
ขอแฟร์เวย์เถอะ อย่าอยู่ อย่าอยู่ใน rough นะ นั่นไง ยัง rough อยู่เลย เอ้า ถึงไหมเนี่ย โอ้ย โดนหลอกหรืออะไร มันก็ ถึงอยู่ใน rough แต่ว่าเมื่อกี้ rough เบานะครับ มันไม่ใช่ rough ที่มันรุนแรงอะไรมาก ตกประมาณนี้ วิ่งไปถึงหลุมแล้วกัน ถึงไหม ถึงไหม เอ้ย ระยะพอดีเลย อืม แต่เราพาอีกแล้วว่ะคุณ ผมอยากได้ under
Now let's, uh, take a look and see how things are going on the leaderboard.
อย่างน้อยเพื่อการันตีให้เราอะ อยู่อันดับต้นๆนะ
Leader today is currently eight under par.
ครับไม่ใช่อันดับที่เกือบร้อยขนาดเนี้ย ตียัดแล้วคราวเนี้ย มา ไม่มีอะไรต้องกลัว ตียัดเลย
Well, so far so good for this one.
โอเค ใกล้ธงพอสมควร ไม่ชอบพิษตรงที่มันไม่ค่อยสนใจลมเนี่ยแหละครับ แต่เราไม่มีทางเลือกแล้ว เนี่ย เลยธงไปอีก ไหลมา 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 ไหลมาหาธง ไหลมาหาธง เอ้ย โชคดีนะครับ โชค ดีมาเบอร์ดี้มาแล้ว
And this putt's for birdie.
โอเค โอ้ย เกือบหลุดเบอร์ดี้
Putt will drop.
ไม่งั้นเสียดายแย่เลย
And
กับต่อไป โอ้นี้ เราเล็งตรงนี้เลยก็ได้มั้ง ยังไงก็ไม่โดนทรายหรอก โอเค ปลอดภัยจากทรายแล้วครับ
And, uh, nicely done, looking like we'll have some fairway here.
อ่า อยู่ในเฟเวย์อยู่ด้วย
From the hundred fifty yard marker.
มา มาหลุมเนี้ย โอ้ย ประมาณนี้แล้วกัน เลขแปดพัน เอ้า ไม่ตรง
Here's an eight iron, and I don't think he got enough club on that.
โอ้โห มาพลาด
Yeah, not the greatest luck on that approach shot.
ตื้นๆนะ ครับเราเราย่ามใจเกินไป นึกว่าเราตีไม่พลาดแล้วนะครับ นี่ใช้ฟลอป โอ้โหนี่ฟอปไม่ถึง โอ้โห ปวดใจเหลือ
And this putt is needed to save par.
เกิน พลาดเองแท้ๆ นี่ลายเดายากมาก ผมขอตีไปเลยแล้วกัน มันใกล้ๆ ไหลลงไป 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 อื้อหือ ลายไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับ
This one looks about, uh, four feet.
โอ้โห
That's gonna drop for the bogey.
โบกี้อีกแล้ว
And after that hole,
โห นี้สองหลุมทราย สองหลุม ทรายขนาบข้างเลยนะครับ ถ้าเราวันออนได้ก็ดี แต่ว่าทวนไม่ช่วยนะครับ เอ้ย แต่ว่าลมไม่ช่วย โอ้ ระยะก็ตรงอยู่หรอก ตรงอยู่หรอกนะ
Quite short here. It could end up in the fairway though.
อ้าว โห ดีไม่ไหลเข้าทราย เล็งหลุมเลยแล้วกัน เอา ไหลเข้าหลุมไหม โอเค
About eleven feet from the cup here.
แต่เราก็ยังพัดเบอร์ดี้นะฮะ อันเนี้ย ตั้งใจหน่อย เบอร์ดี้ไป เบอร์ดี้ เฮ้ย
Just missed. Just missed the birdie there. Oh.
โห ดราม่าครับ
Now let's take a look at the action on the leaderboard.
ดราม่า
And our leader today.
สิบแปด หลุมสุดท้ายแล้วนะครับ อื้อหือ สุดท้ายก็เข้าลาบอีก
And he's probably not too happy about
นี่ครับ ผมจะเผื่อตรงนี้แล้วกัน ขอเบอร์ดี้หน่อยนะ หลุมสุดท้ายแล้ว โอ้โห แล้วตีอะไรเนี่ย
This one might.
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เอ้า ไปติดบนอัฒจันทร์ แล้วจะตียังไงอะ ตีอย่างงี้เลยเหรอ ตีได้เหรอ ถามจริง ตีได้จริงไหมเนี่ย ผมกลัวมัน ผมไม่รู้มันจะติดหลังคาข้างบนหรือเปล่า แต่ผมตีอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะ ลองดูครับ เอ้า ได้เว้ย โห เสียงเมื่อกี้เป็น heavy laugh เลยนะครับ อืม พัดพายากอีกแล้ว ลงไหม
Oh,
ไม่ลง อื้อหื
this putt's about a two-footer here.
อ เก็บโบกี้เพิ่ม
And as his event comes to an end, not a whole lot to write home about here.
ที่ ร้อยสิบห้าโอ้โห
I don't feel like he had that competitive edge that, that you really need to.
เรา เรา ยากแล้วครับ ยากแล้วครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเนี่ย เอายังมีอีเวนต์ให้เราเล่นต่อนะครับ โอเคครับ รอบนี้นะครับ เราก็ยังไม่สำเร็จนะครับ กับการที่เราจะติดอันดับ top rank นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบหน้า รอบหน้าผมสัญญาว่าจะต้องทำให้ได้ครับ จะต้องขึ้นอยู่ top สิบ ให้ได้ครับ ในโหมด hard แห่งนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ